อ่าอันนี้น้ำตาลโตนดนะคะ สินค้าโอท็อปบ้านเรานะคะ อ่าสนใจสั่งได้นะคะ อันนี้น้ำอ้อยค่ะ น้ำอ้อยที่เราผลิตจากธรรมชาติ อันนี้ก็น้ำตาลโตนดจะมีปีละครั้งนะคะเนี่ยค่ะ เนี่ยถ้าสนใจสั่งได้ค่ะ ที่อ่าช่อง YouTube เจ๊วรรณน้ำตาลสดนะคะ อ่าเนี่ยค่ะ เนี่ยเออเราใส่กาแฟไอ้ตัวเนี้ยอันเนี้ยอันเนี้ยเราจะต้องใส่กาแฟนะคะ ตัวเนี้ยใส่กาแฟนะคะอ่าเราไม่ต้องใส่น้ำตาลไอ้ตัวเนี้ยไม่ต้องใส่น้ำตาลเลยค่ะ อ่าเป็นของฝากก็ได้ เป็นของฝากให้คนเฒ่าคนแก่เขาไว้ทานกับข้าว ส่วนมากคนอีสานก็จะทานกับข้าว เป็นของฝากอ่า อ่าพูดภาษาบ้านเราอ่ะเป็นของต้อนนะคะเป็นของต้อนอีสานบ้านเฮานะคะอันเนี้ยอ่ามันเป็นฉลอมฉลอมนะคะเนี่ยเนี่ยค่ะเป็นฉลอมฉลอม อันนี้อันอันนี้ก็อันนี้ก็น้ำอ้อยแท้ๆเฮาอะค่ะ สินค้าบ้านเฮาน้ำอ้อยแท้น้ำอ้อยแท้ๆนี่ค่ะเห็นแล้วเฮาเป็นพวงพวงนี่ก็เออไปซื้อไปฝากต้อนฝากพี่ฝากน้องฝากหยังได้อันเนี้ยบางเที่ยเขาก็บางคนเขาก็ไปซื้อไปแล้วเขาก็ไอเอาไปกี้ข้าวกี้บ้านเฮามาค่ะ กี้ข้าวกี้ข้าวเหนียวเฮากี้ข้าวกี้ไอ้ตัวเนี้ยกี้ข้าวกี้เพิ่นว่าเนี่ย อันเนี้ยค่ะ อันเนี้ยค่ะ อันเนี้ยเห็นบ่งามบ่งามบ่ อ่า สนใจสั่งได้เด้อค่ะ ไอ้ที่ว่าไอ้ร้านไอ้อ่าช่อง YouTube เจ๊วรรณน้ำตาลสดนะคะ สินค้าบ้านเราค่ะท้าให้ลองได้ค่ะท้าให้ลองติดอ่าอ่าอยู่ติดกับทะเลบัวแดงนะคะ ติดกับทะเลบัวแดงค่ะหนองหานเราทะเลบัวแดงเนี่ยค่ะ เนี่ยค่ะ เนี่ยค่ะ เออ เนี่ย ไอ้ตัวเนี้ย เนี่ย เปิดร้านทุกวันค่ะ เปิดร้านทุกวันนะ เอ่อเปิดร้านทุกวันสั่งได้นะคะ สั่งได้เอ่อสั่งสั่งสั่งแบบว่า เออเราเราไปส่งเคอรี่ก็ได้ค่ะ ตัวเนี้ย อ่าตัวเนี้ยสั่งส่งเคอรี่ได้ อ่าเนี่ยอ่าจากไอ้แม่ค้าเหมือนกันค่ะ แม่ค้าก็ทานคือว่าเราใส่กาแฟนะคะใส่กาแฟดำอ่าตัวนี้เราใส่กาแฟดำอ่า เราไม่ไม่ต้องทานน้ำตาลค่ะ ตัวเนี้ยแล้วทีเนี้ยจากจากแม่ค้าจากน้ำหนักแปดสิบตัวนี้เหลืออยู่ห้าสิบสี่นะคะไอ้ตัวเนี้ยค่ะ เนี่ยค่ะ ลองได้นะคะ ลองได้ค่ะ ติดต่อมาอ่าช่อง YouTube เจ๊วรรณน้ำตาลสดค่ะ ที่ร้านบิ๊กแปดตั้งขายดีพาณิชย์นะคะ ค่ะสวัสดีนะคะ เอฟ ซี ทุกคนค่ะสวัสดีค่ะ